สวัสดีครับเราก็มาอยู่กับเซิร์ฟวานิก้าคอมมูนิตี้นะครับเซิร์ฟนี้จะเป็นเซิร์ฟ mod นะครับสำหรับใครที่กำลังหาเซิร์ฟ mod เล่นนะครับผมเซิร์ฟนี้ตอบโจทย์ได้ดีกันเลยทีเดียวนะครับทุกคนโอเคนะครับผมก่อนจะไปชมคลิปก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์เป็นกำลังใจให้ช่อง BMK กันด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับเดี๋ยวเราจะไปชมกันนะครับว่าเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับมีอะไรบ้างนะครับเขาให้อะไรเรามาบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่จุดเกิดของเซิร์ฟเวอร์แล้วนะครับผู้เล่นมาต้องทำอย่างไรบ้างนะครับให้ทุกคนนะครับผมมารับของขวัญเด็กใหม่กันก่อนเลยนะครับกับผู้ชายที่ยืนอยู่นะครับแล้วก็รับไปเลยนะครับของขวัญนะครับก็จะได้ตามนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปที่กระเป๋ากันนะครับผมของขวัญจะเข้ากระเป๋าเราหรือยัง นะครับโอเคนะครับตอนนี้เข้ากระเป๋ามาที่เรียบร้อยแล้วจะเป็น skin แล้วก็พวกน้ำอาหารพวกมือถือให้เราด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็น skin ที่เขาให้ฟรีมาคนละ1ตัวนะครับผมนี่ ก็ค่อนข้างเท่ดีนะนี่ แหมเฟลเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นพวกน้ำแฮมเบอร์เกอร์แล้วก็มีโทรศัพท์มือถือด้วยนะครับนี่ โทรศัพท์มือถือนะครับจะเหมือน iPhone เลยค่อนข้างสวยเลยนะครับมีแอปลูกเล่นให้เล่นนะครับผมแล้วก็จะมี สามารถเช็คราคาตลาดได้ด้วยนะครับนี่ว่าราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับในโทรศัพท์มือถือของเรานั่นเอง นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมแล้วตรงนี้นะครับผมก็จะเป็น จุดนะครับรับของตามเลเวลนะครับผมนี่เราเลเวลเท่าไหร่เราก็มารับของตรงนี้เลยนะครับจะมีพวกสเก็ตบอร์ดสนับกระเป๋าเป็ดนะครับผมแล้วก็จะมีพวกรถโอ้ของ rare ๆทั้งนั้นเลยนะครับผมตามเลเวลที่เรา on นั่นเองนะครับผม นะครับตามเลเวลที่เราเล่นนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นจุดร้านค้านะครับเอาไว้ซื้อพวกอุปกรณ์นะครับอย่างเช่นเบ็ดตกปลาเหยื่อนะครับผมเคียวเกี่ยวข้าวนะครับแล้วก็ โทรศัพท์มือถือ มีอาหารขายนะครับผมในร้านค้านะ เดี๋ยวเรามาดูตู้ ATM กันบ้างนะครับผมนี่ค่อนข้างสวยนะครับมีฝากเงินถอนเงินโอนเงินนะครับผม นะครับ แหม่เซิร์ฟนี้ค่อนข้างดีกันเลยทีเดียวนะครับผมเป็นเซิร์ฟ mod นะ ถือว่าดีนะครับทุกคน แล้วก็เด็กใหม่นะครับเขาจะให้รถมาคนละ1คันด้วยนะครับจะเป็นวิบากนะครับเฮ้รีโมทกุญแจค่อนข้างสวยเลยนะครับผมโอ้ทำได้ค่อนข้างดีนะ ครับ น่าเล่นมากเลยเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับผมโอเคนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันบ้างนะครับ ตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นจุดร้านเปลี่ยน skin donate นั่นเองนะครับผม แล้วก็ ดูได้นะครับ ว่าเราอยากจะเปลี่ยนชุดไหนนะครับผม เป็นชุดนอนละกันนะครับผม เฟี้ยวเลยตอนนี้มืดๆด้วย แหมเต็มที่ที่จะนอนได้แล้ว โอเคนะครับตรงนี้ก็จะเป็นร้านเสื้อผ้าทั่วไปนะครับผมสามารถใช้เงินเขียวซื้อได้เลยนะครับ แล้วก็มาดูนะครับผมร้านค้า skin นะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูงานอาชีพบ้างนะครับผมงานอาชีพนี้ก็จะเป็นอาชีพเก็บส้มนะครับก็มาทำได้นะครับเดี๋ยวดูงานต่อไป งานนี้ก็เป็นอาชีพเก็บแตงโมนะครับผมงานอาชีพค่อนข้างเยอะนะครับเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะต้องไปขายกันนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นจุดขายของนั่นเองมีแตงโมมีน้ำผึ้งมีโอ้หลายอย่างนะครับที่เราขายนะครับราคาเท่าไหร่เราก็มาดูตามนี้เลยนะครับ ตารางราคาตลาดนะครับผมมาดูได้นะครับ นี่ ก็ขายไปเลยนะครับถ้าเราไปฟาร์มมาแล้วนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูนี้กันบ้างนะครับอันนี้ก็จะเป็นจุด NA d o p นะครับมีประชาชนมีของแก๊งนะครับผมนะแล้วก็หน่วยงานนะครับผมนี่โอ้โห โนเนียกันมันเลยนะครับทุกคน โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูจุดนี้นะครับนี่ก็จะเป็นเลเบลนะก็มีของ craft นะครับ นี่ของ craft อัปเกรดนะครับ เกราะนะครับผมก็มาดูได้นะครับใครอยากจะ craft ของชิ้นไหนก็มาสามารถมา craft ได้เลยนะครับผมหาของมาแล้วก็ craft บูปินด้วยนะครับทุกคนก็อย่าลืมนะครับผม โอเคนะครับประมาณนี้เลยอันนี้ก็จะเป็นจุด แบบ ชิงธงนะครับผมก็จะมีธงติดหลังของเราประมาณนี้นะ ก็ที่เราจะ แบบว่าไม่ให้เสียธงไปนะครับผมเราก็จะต้องวิ่งหนีนะครับผมโอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ช่อง BMK กันด้วยนะครับผมกดแจ้งเตือนปิ๊งๆให้ด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับช่อง BMK นะครับผมอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับใครอยากจ้างงานก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับราคาไม่แพงนะครับเป็นกันเองนะครับผมโอเคนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับบ๊ายบาย
Getting live. Getting live.